นะครับ ช่างตี๋ตั้งไว้เลขสี่เพราะช่างตี๋ตั้งสปริงข้างในเนี่ยมีแรงให้มันมัดได้แน่นเนี่ยพอดีแล้ว แล้วช่างตี๋ แตะไว้ที่เลขสี่ เพราะกลัวเด็กเล็กมาหมุนเล่นนะฮะให้ปรับไว้ที่เลขสี่ สิบสองนาฬิกา ส่วนตัวนี้เป็นตัวเพิ่มแรงกดทับผ้า หลักการก็คือยิ่งหนายิ่งกดลง นะฮะแต่ตัวนี้ช่างตี๋ก็เสริมสปริงเป็นแบบหัวดำธรรมดาใส่เข้าไปเนี่ย ใช้กดลงไปแค่ครึ่งเดียวเนี่ยก็เย็บได้ทุกเนื้อผ้านะครับ ส่วนส่วนในเคสของคุณเนี่ยอาจจะต้องกดลงสุดเลย เพราะว่าเป็นสเปคพิเศษ
เพื่อ ให้มัน
เพิ่มแรงกดทับผ้าให้หนักขึ้น แล้วมันจะลากผ้าได้ไปเสมอนะครับ
มันปรับยังไงอะคะแค่กดอย่างเดียวเหรอหรือหนูต้อง
เรา กด กดลงเนี่ยมันจะเพิ่มแรงสปริงให้กดทับผ้าได้มากขึ้น
กดลง
อ่าถ้าเราจะกดเราแค่กดบ่า กดบ่ามันข้างๆมันก็เด้งขึ้นแล้วถ้าจะเอาลงก็
มันกดได้กี่จังหวะคะสอง
ได้แล้วแต่แต่ที่ตีตั้งไว้ประมาณครึ่งนึง อ่าถ้ามัน ถ้าคุณกดลงไปมากเนี่ยมันหนักมากเนี่ยคุณจะรู้แล้วว่าจักรมันจะเออมันจะกินกำลังมอเตอร์เพราะนั้นผ้าที่ไม่หนามากเนี่ย ก็ไม่ควรจะตั้งให้มันสุด นั้นเอาไว้แค่ครึ่งเดียวก็พอนะครับแต่ไม่ต้องห่วงนะทุกคนถ้าเป็นงานที่ เอ่อยกเว้นงานที่พิเศษหน่อยเนี่ยก็แค่ครึ่งเดียวก็เย็บได้ทุกอย่างก็เดี๋ยวช่างตี๋จะเย็บให้ดูว่าจะเป็นยีนเป็นหนังเป็น กระดาษทิชชู่เป็นอะไรเย็บได้หมดไม่ต้องไปปรับอะไร ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันในการ เลื่อนลาย นะฮะมันจะมีสีอยู่สามสี อ่ามีสีเขียวสีน้ำเงินสีแดงในตัวอักษรจะเป็นสามสี นะฮะ เดี๋ยวเรามาคุยกันตรงนี้ส่วนตัวนี้เนี่ย ก็จะเป็นตัว ตั้งความถี่ห่างของฝีเข็ม ตัวเลขยิ่งมาก ฝีเข็มจะห่างขึ้นห่างขึ้นห่างขึ้นเรื่อยๆแล้วแต่เราจะ จะต้องการขนาดไหนก็อยู่ที่เนื้องานแต่ก็อยากจะบอกว่า ถ้างานที่บางก็ควรจะถี่เล็กน้อยถึงจะสวย ถ้างานที่ห่างก็ควรจะไอ้งานที่หนาก็ควรจะห่างเพื่อให้เห็นฝีเข็มได้บ้างนะครับ ปุ่มตรงกลางเนี่ยถ้ากดค้างเนี่ยจักรจะเย็บถอยหลัง ถ้าปล่อยจะเดินหน้าเขาเรียกว่าย้ำผ้าเอาไว้ย้ำเวลาเริ่มต้นเย็บงานนะครับ ส่วน ในจักรรุ่น พี เอ็น เนี่ย ยังมีตัวลดฟัน ถ้าเราหมุนย้อนศูนย์ไปเนี่ย ฟัน ไปที่เครื่องหมายชาร์ปหรือปักชุนเนี่ย ฟันจะลง เขาเอาไว้สำหรับปักชุนผ้าแบบใช้สะดึงร่อนอันนี้ต้องไปเรียนเอานะครับดูนะถ้าเลื่อนลงฟันจะลง เห็นไหมครับ เพราะเวลาเขาใช้สะดึงลอดหรือปักจุนผ้าเนี่ยเขาจะอิสระซ้ายขวาแต่ถ้ามีฟันขึ้นมาล่างเนี่ย มันจะไม่ smooth นะฮะเขาต้องต้องเอาฟันลงนะหรือบางบางรุ่นใช้แป้นครอบฟันเพื่อไม่ให้ฟันมันโดนเนื้อผ้าก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้ตรงนี้เนี่ยให้ออกจากฟังก์ชันนี้ เพราะถ้าฟันไม่ขึ้นเนี่ยเย็บอะไรก็ไม่ไปเดี๋ยวจะตกใจว่ามันเสียนะฮะก็ออกมันก็ขึ้นเองอัตโนมัตินะฮะ ลงขึ้นเองนะฮะ ส่วนฝีเข็มจะจะถี่จะห่างไงเนี่ยอยากให้สาวๆไปดูเวลาเดินห้างอ่ะไปหยิบเสื้อผ้าที่เขาขายอยู่อ่ะดูตะเข็บบอกว่า ผ้าบางขนาดเนี้ยฝีเข็มมันขนาดไหนผ้าหนาขนาดนี้ฝีเข็มมันควรขนาดไหน